สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนมากินข้าวนำกันเออบ่แม่นข้าวพี่น้องเฟอ
เอาลูก
ให้บ่าวเต้ซื้อเฟอกับข้าวเปียกน้องบอลกินข้าวเปียกเด้อพี่น้องเด้อออโต้ก็กินเฟอ กับแม่แม่แบ่งให้พี่น้องพ่อเพิ่นป้อนให้ บ่าวเต้เพิ่นว่าเพิ่นกินมาแล้วเพิ่นบ่อยากเนาะมา
อ่า กินอะไรต้มปลาคอ อื
ไปครับ
ม
เออโตคืออยากนอนนี่แหละพี่น้องเอ้ย อยากนอนบ่ลูก หึ มา
อะไรอ่ะ
มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อกินเฟอรอบค่ำ เหี่ยมัน
อืม
สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคน
โอ้ แซ่บเด้อืมแซ่บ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  เอา อีก อ๋อใส่เลยใส่เลยใส่บุบบับบุบบับแซ่บแห้งบ่ อ้ำโอ้
กินห้องท้องไปแล้วพี่น้องเอ้ยปิ้งตับปิ้งไตไก่
อืม
บางแรงก็เลยบ่อยากปานใด อยากนอนหลายกว่า
อย่าเห็ดมันอย่าเห็ดมันมันสวมหน้านะลูกสาวแม่โต อย่าเห็ดมันโตมัน นี่นี่พี่เพอนี่
อืม เอาไว้ได้ไหมคะ
เอาไฮไลท์เนาะ
ใส่น้อยหนึ่งน้ำตาล
อย่าเฮ็ดโตอย่าเฮ็ดมันมันครบนะโตใจบดีนะ อย่าเฮ็ดมันนะ ไปดึงหูดึงหางมันอย่าเฮ็ดมันนะมันหายนะเอ้ยไปนะมันสวบกรุ๊บเลย นี่คิดเพอนี่
เราให้เสร็จหลายๆเด้อตัว
ขาประจำนี่
อืม
ทิ้งก่อนก็ได้ก่อน
อืม
ขา ขาประจำเข้ากับสองห้านได้ ห้านนั้น สาวจอยทางกันเลยแล้วก็ห้านนี่ มาลูกมามาเออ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  โต มาแม่ โตโตโต เออว่าแห้งแลนมาแม่ อู้ไปปลาเด้อเดี๋ยวขี่รถจักรเด้อ อย่าก็ไล่
เจ้ากินต้มปลาขอบ่เฮ้ย
เออต้มปลาคอใส่ผักอียังผักอีดมอีคมยางคม
มีสมน้ำขม
เออแซ่บเว้ยไม่ได้กินดนนะ
อ๋อคือบ่มีเผ็ดเนาะ อืม
มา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 ลืมลืมดิ ต่อต่อมาไว้
อืมบ่มีเผ็ด
โอ้ยโตโอ้โอ้โอ้
หาหมกเพชรกับพี่น้องมากัด มันบ่จวดบ่จ้า
ดื้อ ดื้อหอม
เอาเก็บดิบก่อนบัดนี้ มาโตดื้ออันนี้แหละ
ดื้อดื้อดื้อ เด็กน้อยดื้อคนเด็กน้อยฉลาดเด็กได้เด็กดื้อดื้อดื้อโพดนี่ แม่นบ่วะ
นี่แต่หมกเพชรอันนี้เนาะ
เออนี่ มากินเพอนี่
หมกเพชรดิบเฮาทั่วมี
นั่งนี่นั่งนี่
มันเน่า
แล่นให้หมูไล่ป้อนอันนี้ ว้าแซ่บเด้เอาสดน้ำเลย อย่ามือมือมือเปื้อน สดน้ำสดน้ำ
อะไรก็กินบ่
อืม อันนี้ ก็ชิมเลยว่าอยู่ลิ้นแล้ว
กินก่อนลูกกินก่อน
อะไรอะไรนะอันนี้นี่ โอ๊ย จับจับปูกระดง กำไปไปอีก
แต่ก่อนนะนั่งกิน เจ้าเจ้าต้องเอิ้นมานั่งกินเลยเจ้าบ่ต้องแบบย่างป้อนเลยนะ อันนี้ เห็นบอกเจ้าบ่ต้องตามมันมันย่างมากินเอง เพราะว่ามันสิได้อัน นิสัยแบบนั้นย่างป้อนไล่ป้อนคอยบ่ได้มักนะ
เอาบ่ดำวะ บ่ตอนกิน
อืม
ตุกน้ำนี่เอาไปถิ่มเด้อมาสี่หาตุกแล้วไปหายน้ำ อ๋อตุกมันมาส่งน้ำเลยบ่ โอ้โห
จะเอาเงินไปอ้นเด้อ
มันมีรักตีเขามา
พอจ่ายแล้วเงินพอจ่ายแล้ว
เขามาส่ง
พอโอนจ่ายแล้วพี่ที่แปดตุก
โอ้เนาะ
แล้วมาส่งแล้วให้เราไปลงเฮออ้นเลยพอพอจ่ายแล้วเด้อเพราะว่าอยู่เฮออ้นมันมีหลายตุก
ได้ตุก เรืออยู่บ่ดำเลย
บ่มีบ่มีเลยน้ำ ส่งนมลูก
โทรถามมึงเด้อเขาบางทีเราบ่มีดิ
เออเดี๋ยวสิโทรถามกินก่อน
บ่มีเขาก็ไปซื้อทางแดงหมดแหละ วันนี้ก็สิถาม
อืม เพื่อนไม่เท่าน้อย อืม อืม เฮ็ดเหี้ยล่ะ
มื้อนี้ลงหกโมงมื้อนี้
กินดีๆลูกกินดีๆกินดีๆ นี่นะมันคาคอกินดีๆ
กินดีๆนะเฮ้ย กินหลายอยู่บ่เขา
ไหน
เขาไปแต่เช้าสิไปซื้อเมียนให้จิ้นอันนะจิ้นแห่งสวรรค์นะทงสมีนะตื่นเช้ามาป้อนมาโลดบ่ถือ
คนได้ยินจะเว้าหลายมื้อนะ
เอ้าไปแต่ละเก้าไปลงไปแต่เทื่อมื้อใดก็สวยดอก มื้อนี้ตั้งใจลงไปเมียนซื้อเมียนมัน
มื้ออื่นนี่เฮ็ดเวียกนอกหรือเวียกในมื้ออื่นน่ะ
เวียกนอกคือเก่าแหละ หัวหน้ามาเฮ็ดเวียกนอกก็มาข้อยบ่ยากดอกข้อยแนวใดก็ได้ เฮ็ดเวียกนอกก็นิดนึง เอาได้เงินนอกนำ พอใส่น้ำมันรถพอแล้ว
บ่เผ็ดบ่ลูก เขาอีแม่เฮ็ดต้มปลาคอติ
เออปลาคอน้อยๆนะตัวน้อยๆปลาคอเพื่อนน้ำขอนน้ำแข็งนั่นแหละ
เออ
ใส่ผักอัน ผักอีสมนะคมผักกระสดน้ำลาวเนี่ย แซ่บๆเด้ อาหารพื้นบ้าน มีเวลาเวลาไปคุดกับปูเลยเด้อบอลเขาว่าว่ะเดือนเช้านะ ปูเรียนติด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 กัน
ลูกผักในเฮียงก่อน
อ่อมพอจะกินอ่อมอะนะอ่อมหอยใส่
มือกับ
ใส่ใส่กระปูแล้วก็ใส่ใส่หอย เวลาเบิ่งหอย กินตอนสมัยในห้องห้องเช่า ห้องเช่าดิ โยโยโยจะยืดนะเฮ้ย
เผ็ดลูกเผ็ดเผ็ด
นรก
บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ด
ตอกมาดิถอกใส่กระสอบกระซาบให้มาจะไปถอกทิม
ถอกจากกระถาดนะลูกไว้ให้มาลูกเด้อนี่เอาข้าวในติ๊บก่อนลูก
พอมากิน
เอาข้าวในติ๊บมาเอาลง เออเอาข้าวในติ๊บลง ติ๊บข้าวอยู่ในหามาเอาข้าวลงมันเป็นข้าวเย็นมันเหนียวแหละ เกลือมาลูก มื้อนี้คือบ่เห็นแมวมาห้องบ่ มันเป็นหาก เป็นหากกูดพี่น้อง
แมวจะพามาปล่อย เห็นเอฟซีเมนมันอยู่น่าสงสารบ่เห็นเต้ๆกับบ่
บ่เห็นมันพี่น้องเอ้ย
มันปบมันย่านคนบ่ หันเด้หันเด้ ตัวปวดปวดเด้
ไปเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้สบายดีพี่น้องบ๊าย
สบายดี